เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นายธเนศพล ธนบุญยวัฒน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ กับการเคหะแห่งชาติ โดยมีนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อาภรณี อินฟ้าแสง คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพดล พันธุ์พานิช กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและลูกค้า รวมถึงผู้บริหารระดับสูงจากทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ ณ ห้องวทัญญู ณ ถลาง สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ
ครับก็วันนี้นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยการเคหะแห่งชาติได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการนะครับ กับทางมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ โดยได้รับเกียรติจากท่านธเนศพลธนบุญยวัฒน์นะครับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ มาเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็ความร่วมมือในวันนี้นะครับ ก็เป็นความร่วมมือทางวิชาการนะครับของทางมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ในการที่จะนำเอาองค์ความรู้นะครับ ด้านการตลาดนะครับ ด้านการสื่อสารในโลกโซเชียลนะครับ มาเสริมกำลังให้กับทางการแห่งชาติในการที่จะทำเรื่องของการตลาดนะครับ ในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับ กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับก็กระบวนการที่จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับองค์ความรู้ร่วมกันนะครับ รวมถึงการเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับ ที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ได้มีโอกาสมาฝึกงานที่การเคหะแห่งชาติ และก็รวมถึงการที่จะมาเป็นผู้ปฏิบัติงานของการแห่งชาติในอนาคตนะครับ ตลอดจน ผู้ปฏิบัติงานของการแห่งชาติเองนะครับ ที่มีความสนใจจะเข้าเรียนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ก็สามารถรับทุนจากทางมหาลัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ของทั้งสองหน่วยงานนะครับ ในการที่จะพัฒนานะครับ การแข่งชาติให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนในโลกโซเชียลได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถทำการตลาดได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ ในการที่จะยกระดับการให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของคนในการแข่งชาติ รวมถึงการเปิดรับคนรุ่นใหม่นะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งชาติด้วยครับ
สำหรับการทำความร่วมมือนะคะ ระหว่างคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์กับการเคหะแห่งชาติในวันนี้นะคะ ก็เป็นการทำความร่วมมือกันในด้านวิชาการนะคะ ด้านบริการวิชาการ การทำวิจัยระหว่างกันนะคะ ก็จะเป็นการให้ความร่วมมือทั้งทางที่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะขอมีการทำวิจัยหาให้ข้อมูลนะคะ ที่เป็น ทางวิชาการให้กับทางการเคหะแห่งชาตินะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยน การจัดการความรู้กันทางการเคหะแห่งชาตินะคะ ก็อาจจะมีการ ส่งบุคลากรนะคะมาเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์พิเศษ หรือว่าส่งมาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกของทางคณะบริหารธุรกิจนะคะ ทางด้านคณะบริหารธุรกิจเองก็อาจจะมีการส่งนิสิตของเรานะคะมา ฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพที่การเคหะแห่งชาติ ก็หวังว่าการทำความร่วมมือครั้งนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายทั้งทางคณะบริหารธุรกิจเอง และการเคหะแห่งชาติก็จะได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แล้วก็เป็นประโยชน์กับ ทั้งประชาชนแล้วก็นิสิตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ